สวัสดีครับ พี่น้องแฟนๆ เอฟ ซี ที่น่าฮักสุผู้สุคนครับผม สิไปงานครับพี่น้อง <coughs> สิออกไปงานอีสานบ้านเฮานะครับเพราะแต่ เอ่อ ตื่นกินยาเมื่อคืนนะครับบ่ค่อยสบาย นะครับทึ่ง ประชุมงานขายเพลงทึ่งเฮ็ดเพลง นะครับ อยากส่งข่าวหาพี่หาน้องแฟนคลับ เอฟ ซี สุผู้สุคนเพราะว่าบ่ได้ลง YouTube โดนแล้ว <laughs> ผู้ลางคนก็ทักมาว่าเดี๋ยวเบิ่งแต่อันเก่านะครับ เอบ่มี content เด้อพี่น้องเด้อก็มีตั้งแต่ความคิดฮอดคิดถึง พี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี สุผู้สุคนมันมีแต่ความ คิดฮอดคิดถึงแล้วก็มีแต่ความ ฮักแพงผูกพันกันนั่นล่ะครับ บ่มีดอก content มื้อนี้ก็สิมาส่งข่าวหาพี่หาน้องว่ายังคิดฮอดคือเก่านะครับยังคิดฮอดคือเก่าทั้งร้อยเอ็ดทักมาทั้งขอนแก่นทั้งอุดรเมื่อคืนนี่ก็อยู่ <laughs> สนามบินสุวรรณภูมินะครับเพิ่นเฮ็ดงานอยู่หั่น ทักมาเว้ากันแซวแซวอยู่ว่าคือบ่เห็นลงคลิปใน YouTube อีกแน่ อยากลงอยู่ครับแต่ช้าๆก็ลงคือเก่าล่ะเด้อได้ลงคือเก่านะครับแต่ก็ยังจังได๋ก็ ฝากติดตามเอ๋ พจนา channel และก็ฝากติดตาม ผลงานก่อนลำใหม่ครับบัวล่าผาน้ำย้อย อ่าเป็นผลงานการแต่งของพอดาวบ้านดอนนะครับ แล้วก็ผลงานเพลง ซาซาซึ่งซึ่งอีกเพลงหนึ่งพี่ดีเกินไป นะครับฝากพี่ฝากน้องเนี่ยกันละกัน ค่ะผู้ใดเป็น เอฟ ซี เอ๋ พจนาเป็น เอฟ ซี เป็นแฟนคลับที่ฮู้ว่า รุ่นเฮาบ่ต้องมี content ดอกนะครับมีแต่ความคิดฮอดคิดถึงมีแต่ความผูกพัน มีงานมีการหยังกะ โทรเข้ามาหรือโทรเข้ามาเล่นบ่มีก็โทรเข้ามาเล่นได้นะครับ รักและคิดถึงทุกคนนะครับมื้อนี้สิไปคอนเสิร์ต อยู่ อ่าทางปากช่องนะครับ จังไดก็ฝากพี่น้องติดตามได้กันละกันครับผมรักและคิดถึงทุกคนนะครับสวัสดีครับผม